คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
ที่ lsm เก้าสิบเก้า เช่นเคยนะครับ อยู่ในส่วนของเกมยิงปลาครับ และเข้ามาที่ค่ายเกม Spadegaming นะครับ เข้ามาที่ Spadegaming แล้วก็จะเจอประมงศึกนะครับ หรือ Fishing War นะครับ ตอนนี้ Expert ผมไปเต็มเหนียวแล้วนะ หลายคลิปแล้วนะครับ เราจะไปซ้ำกันที่ห้อง Expert นะครับ เพราะเล่น Junior มานานแล้วนะครับ ด้วยงบวันนี้นะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะฮะ ไปกันเลยครับ อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอเริ่มที่ เก้า บาทดีกว่า นำนำโชคนะ เก้า บาทนะ เลขเก้าสวยนะครับ ยิงคอร์สก่อนเลยครับ คอร์สมาตรงนี้ <laughs> เรียบร้อยครับ มา หมดไปร้อยกว่าบาทนะ ใช่ป่ะ ตูม เก้า บาทจะได้มาให้เรามา สี่ร้อยห้าสิบ คุ้มอยู่ครับ นี่นี่นี่ลอยมาแล้ววงล้อ เราไม่ต้องยิงปลาแล้วตอนนี้ นี่นี่นี่วงล้อมาครับ วงล้อยิงวงล้อกันเลยครับ สิบ บาทครับ ยี่สิบ บาทครับ สามสิบ บาทครับ ไปครับ ได้ไหม เรียบร้อยครับ สามสิบ บาทของเราตรงนี้ครับ ตู้มาครับ ขอลูกศรก่อนเลยนะ นี่ครับ ขอลูกศรก่อน ขอลูกศรอีกทีนะ นี่ครับ เรียบร้อย ว่าไง จัดไป สามร้อย โอ้โห คูณหนึ่งร้อยครับ สามพัน บาท นะ แอบกระซิบนะฮะ สามพัน บาทนะ โอ้โห เสียดคอเลย คอแห้ง ไม่รู้จะลุ้นอะไรนักหนานะ โอ้ เขาว่า สิบ บาทอีกทีครับ สิบ บาทอีกทีครับ ของเราจะได้ไหม ของของใคร ของใคร ของเราครับ สิบ บาทตรงนี้คือกำไรแล้วนะ ลูกศรมาครับ ลูกศรอีกทีนะ โอ้ หกสิบ คูณหกสิบครับ ได้มาอีกหกร้อย นี่ครับ สองพันห้า ตอนนี้ได้มาเท่าไหร่แล้ว พันสอง อ่า ตอนนี้ได้มาพันสองแล้วครับ ยิงต่อครับ ยิงต่อไปครับ ยิงต่อไปครับ ยิงต่อไปเรื่อยๆครับ ยิงต่อไปครับ ยิงต่อไปครับ ตรงนี้ครับ จะได้อะไรกันเกิดขึ้นไหม จะได้อะไรอีกไหม โอ้โห ตัวเล็กตัวน้อยก็ไม่ตายนะ เดี๋ยว โอ้โหครับ ตอนนี้เหลือ สองพันสามร้อย กลับมาแล้วนะ เอาได้อะไรเอ่ย ตรงนี้เราเอาไปอันแรกเลยครับ สองพัน วู้ฮู้ วู้ฮู้ อ่า ถึงก็หยุดกันเลยทีเดียวนะ ยอดไปอยู่ตอนนี้ สี่พันสามร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับ บวกมาแล้วนะ นะครับ วันนี้ก็ต้องขอ bye bye เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เพราะบวกแล้วครับ ต้องไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ